ควรที่จะตรวจสอบทรัพย์สินก่อนไหมพี่
ก็ควรนะฮะนี่เห็นอย่างยิ่งเลยควรตรวจสอบมันก่อนนะครับ
ควรควรอะไรนะ
ก่อนหลังแบบเนี้ย ก่อนคุณเข้ามาคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้าง แล้วคุณ หมดวาระคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้างแบบเนี้ยครับ
เพื่ออะไรครับพี่
เพื่อความโปร่งใสนะ เพราะเงินภาษีมัน ทุกคนนะนะ ทั่วประเทศ อย่าให้ น้อยน้อยลง การคอร์รัปชันน้อยลง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยในความคิดของผมควรจะต้องตรวจสอบ บัญชีทรัพย์สินนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ถึงถึงตำแหน่งจะเล็กหรือใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าเขาเอ่อมีบทบาทและหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลตรวจสอบทรัพย์สินหรือเกี่ยวกับเรื่องดูแลบริหารจัดการเงินไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การออกใบกำกับหรือสั่งซื้อหรือการลงทุนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นใน ภาครัฐหรือเอกชนจริงๆอะภาคเอกชนผมไม่อยากพูดถึงเพราะมันเป็น privacy ของเขาแต่ว่าถ้าเป็นในภาครัฐบาลเนี่ยภาครัฐควรจะต้องมีการตรวจสอบ จริงๆเนี่ยควรจะต้องมีการตรวจสอบทั้งก่อนและหลังที่ดำรงตำแหน่งเพื่อตรวจสอบว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่า ที่ก่อนเข้ารับตำแหน่งและหลังรับตำแหน่งหลังจากเกษียณไปแล้วอะไรมาเนี่ยครับ ควรจะต้องมีความเข้มข้นแล้วก็ ใช้หลักกฎหมายให้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่มีการกลั่นแกล้งกันทางกฎหมายนะครับ คนที่ต้องดูแลในเรื่องนี้ควรจะต้องให้ความจริงจังแล้วก็ควรจะต้องตรวจสอบให้เข้มข้น มันควรจะเป็นวาระ ที่เราควรจะต้องพูดถึงแล้วก็ต้องให้มันเป็นประเด็นมากที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันในประเทศไทย มันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วก็ควรจะต้องมีคนไดรฟ์แล้วก็ลง detail กับมันในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับรายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบรวมถึงการป้องกันและปราบปรามจากทางภาครัฐนะครับ ผู้ชมครับในช่วงการใกล้เลือกตั้งแบบนี้นั้นผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ก่อนที่จะเข้ารับการดำรงตำแหน่งรวมถึงเมื่อพ้นจากการดำรงตำแหน่งไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะสร้างความโปร่งใสและอุดช่องโหว่ของการทุจริต และเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญนะครับของทางปปช.ที่จะทำให้การทุจริตนั้นลดน้อยลงไปครับ ส่วนใครนั้นที่จำเป็นต้องยื่น ใครไม่ยื่น หรือว่าใครเองที่จงใจที่จะปกปิดทรัพย์สินนะครับ ทางปปช.จะมีมาตรการสำคัญใด ๆ ในการที่จะลงโทษกับผู้นั้น ผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันสัปดาห์นี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกลไกในการตรวจสอบทรัพย์สินของทางปปช.นะครับต่อเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐนะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับคุณจักรพันธ์ครับ
ครับ ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งเข้ามาแล้วครับท่าน หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของทางปปช.มีในเรื่องไหนยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ก็ต้องมาดูในกระบวนการเลือกตั้งนะครับว่าเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
ครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นผู้สมัครนะครับเราก็ถือว่าเป็นบุคคลทั่วไป ซึ่งอาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเพราะมาสมัครแข่งขันในการลงตำแหน่งหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ที่ เข้ามาสมัครนะครับแข่งขันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทโดยหลักแล้วการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นบทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่ต้องไปตรวจสอบทั้งคุณสมบัติทั้งวิธีการดำเนินการการหาเสียงการสมัครนะครับจนกระทั่ง
อือฮึครับ
มีการเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็ประกาศว่าคนใดที่จะเป็นผู้เอ่อ
อืม ครับ
เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญสสนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในขณะการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวข้องกับปปชบ้างนะครับเพราะฉะนั้นปปชเองเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระมัดระวังเช่นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยแหละเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ครับ
เข้าไปอำนวยความสะดวกนะครับหรือเข้าไปหาเสียง
อือฮึ
หรือมีการใช้ทรัพยากรของทางราชการ
ครับ
นะครับในการนำไปใช้ในการหาเสียงทั้งที่ตัวเองมีหน้าที่ในการดูแลครอบครองหรือใช้ประโยชน์ทรัพย์สินทางราชการนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าอะไรบ้างที่เป็นการไปงานราชการใช้ทรัพย์สินทางราชการอะไรบ้างนะครับที่เป็นการไปหาเสียงในเรื่องส่วนตนเพราะฉะนั้นมันอาจจะปะปนกันไป
อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
เพราะคนร้องมันสามารถร้องเข้ามาได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและมันก็จะเกี่ยวกับปปชด้วยนะครับอีกกรณีหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับผมที่ตัวเองมีตำแหน่งหน้าที่เช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบป้องกันไม่มีการซื้อขายคะแนนเสียง
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดกลับไป ละเว้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ไปดำเนินการจับกุมอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับ
ก็ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
อันนี้ไม่เป็นธรรมก็อาจจะมีข้อครหาหรือมีการร้องเรียนเข้ามาได้ว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหรือมีการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบหรือไปได้รับผลประโยชน์จากใครขึ้นมานะครับในการดำเนินการ
อืม ครับ อือฮึ
อาช่วยเจ้าที่ตำรวจอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเจ้าที่อื่นที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเลยนะเอาเอาว่างั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ปกครองที่รวมทั้งฝ่ายท้องถิ่นด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ก็ต้องเตือนท่านผู้ชมรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ที่อาจจะมีความก้ำกึ่ง
ครับ
อาจจะกระทำความผิดโดยไม่รู้ตัว
ครับ
ในเรื่องนี้ก็ต้องขอเตือนกันด้วยนะครับ
ครับ
และในเรื่องของกลไกในการที่จะตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินหลังจากที่ได้รับการเลือกเข้ามาเป็นผู้แทนแล้ว
ครับ ครับ
เรามีกระบวนการและกลไกอย่างไรนะครับท่าน
วันนี้นะครับถ้าในตำแหน่ง เอาเฉพาะตรงการเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะมีผู้สมัครก็จะได้เป็นสมาชิกสภา
ครับ
นะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติเนี่ยครับหรือสสเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับอันดับแรกคือกฎหมายกำหนดชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งนี้ นายกรัฐมนตรีสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสวสมาชิกวุฒิสภา
อือฮึ ครับ
มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชี
อือฮึ
ทรัพย์สินและหนี้สินของตน
อือฮึ
นะครับ ภรรยานะหรือว่าคู่สมรส
ครับ
บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือทรัพย์สินที่อยู่ในความครอบครองของบุคคลอื่น
อือฮึ
เช่นนำหุ้นเอาไปไว้ให้บุคคลอื่นเพราะตัวเองมาเล่นการเมืองแต่ตัวเองก็ยัง
อืม อ่าครับ
ถือครองอยู่
อ่า
อย่างที่เป็นข่าวปัจจุบันมีนักการเมืองบางคนนะครับ
ครับ
เอาโอนหุ้นไปให้เพื่อนบ้างอะไรบ้างนะถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าอาจจะมีเป็นความผิดในฐานะกรณีไปซุกหุ้น
อ
ทั้งที่ตัวเองยังดูแลครอบครองอยู่แต่ไปใส่ชื่อคนอื่นถือครองแทน
ืม อือฮึครับ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็อาจจะมีความผิดเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญคือต้องยื่นบัญชีเหล่านี้มาให้ปปช.ตรวจสอบ
ครับ อือฮึ
ภายในหกสิบวันนับแต่วันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
ครับ
นะ
แล้วหลังจากถ้าได้ยื่นทรัพย์สินและหนี้สินแล้วแต่ถ้าเกิดเกินระยะเวลา
ครับ
หกสิบวันอย่างที่ท่านได้แจ้งมา
ก็สามารถที่จะขยายออกไปได้อีกสามสิบวัน
อ๋อครับ
นะครับคือเวลาเนี่ยมันอาจจะเป็นกรอบที่ ไม่ไม่เคร่งครัดมากเว้นแต่จะเห็นว่ามีเจตนาจริงๆที่จะละเลยเพิกเฉยไม่ยื่น
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็อาจจะต้องมีมูลเป็นความผิดฐานจงใจไม่ยื่นบัญชี
อ
คือเจตืนาที่จะหลบเลี่ยงเลยแต่ถ้ามันเกินไปนิดเกินไปหน่อยมันก็คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ม ครับ
นะครับนะเพราะมันเป็นกรอบระยะเวลาเร่งรัดให้ยื่นเพราะกฎหมายเขียนเลยว่ากรณีที่มีการบกพร่องเล็กๆน้อยๆเช่นเอกสารบางอย่างไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องนะครับซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญ
อือฮึ อือฮึ
หรือไม่ได้ชี้ให้เห็นเลยว่ามีการเจตนาปกปิด
อือฮึ
หรือมีพฤติการร่ำรวยผิดปกตินะครับ ถ้ากฎหมายก็บอกว่าจะไปเอาผิดเขาก็ไม่ได้
อืม
จะไปวินิจฉัยก็ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่เหมือนกฎหมายเดิมกฎหมายเดิมเนี่ยถ้าไม่ยื่นผมก็มีหน้าที่ส่งศาลอย่างเดียวศาลก็วินิจฉัยซะ
อือฮึ
นะครับแต่วันนี้ต้องดูที่เจตนาคนด้วยว่ามีเจตนาที่จะปกปิดอำพรางทรัพย์สินของตนเองไหมหรือไปซุกซ่อนทรัพย์สินไหม
อือฮึ
เหมือนกับว่าเราจะต้องไปตรวจสอบด้วยหรือลงลึกถึงขนาดที่ว่า
อือฮึ
เอ๊ะเป็นทรัพย์สินเขาหรือเปล่า
ครับ
ที่เขาไม่ยื่นเขาเจตนาซุกซ่อนไหมหรือเขาหลงลืม
เออ
อ่า
ครับ
อันนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการยื่นบัญชีแล้วก็เป็นหน้าที่ปปชที่ต้องมีการดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินว่า
อืม
มีอยู่จริงไหมเช่นเขาบอกว่ามีพระสมเด็จล้านหนึ่ง
ครับ อือฮึ
คนก็สงสัยอย่างเดียวว่าเอ๊ะแล้วจะดูยังไงปปชรู้ไงปปชเป็นเซียนพระหรือเปล่าผมบอกเราก็ไม่ใช่เซียนพระหรอกครับแต่เราจะต้องให้เขาถ่ายภาพเหมือนกับสามมิติมาเลยนะครับ
อา ครับ
ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างและถ่ายให้ชัดเจนนะเพราะวันนี้เดี๋ยวนี้กล้องเนี่ยความชัดเจนมันละเอียดมากนะครับมาดูกระทั่งถึงรูขุมขนได้เลยเพราะฉะนั้นองค์ภาพพระเนี่ยนะครับเราจะไปตรวจสอบดู
ครับ อืม อือฮึ
นะครับความจริงเราก็มีการฝึกฝนมีการอบรมแต่อาจจะไม่ถึงขนาดเซียนนะครับเราคนที่ดูพระเป็นเนี่ยมาอบรมว่าวิธีการดูพระเครื่องดูของสำคัญสำคัญกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆเนี่ยดูอย่างไร
ครับ อื ม ครับ อือฮึ
รวมทั้งถ้าเราสงสัยเราก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับลงไปร่วมกับเราด้วยเพื่อไปดู
อ๋อ นั่นก็คือหนึ่งในกระบวนการการตรวจสอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบ ความถูกต้องกันที่เขายื่นมาถ้าเขายื่นว่ามีพระเราก็จะมาดูว่ามีไหมแต่ถ้าพระมีมูลค่าไม่สูงมากเราก็คงไม่ตรวจสอบนะครับแต่ต้องมีภาพให้เราเห็นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพระนะท่านบอกขายไปหนึ่งล้านบาทเราก็ต้องไปตรวจสอบแล้วพระตามรูปเนี่ยใครซื้อไป
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
คนซื้อมีกำลังไหม
ครับ
และเป็นพระรุ่นนี้ป่ะและราคามันน่าจะประมาณนี้ไหมื
อือฮึ อ ม
อันนี้คือตรวจสอบในรายละเอียดอีกทีหนึ่งถ้ามีการขายไปนะครับแต่วันนี้เราตรวจสอบว่าเขายื่นมาเนี่ยยื่นมามีเงินสิบล้านเราก็ไปดูแค่บัญชีว่ามีสิบล้านจริงไหม
ครับ ครับ
นะครับมีพระจริงไหม
อืม
มีนาฬิกาจริงไหมไม่ใช่นาฬิกายืมนะครับ
ครับ
รวมทั้งมีที่ดินจริงหรือเปล่าโฉนดเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ไหมคู่สมรสมีหุ้นไหม
ครับ อืม ครับ
และการถือครองหุ้นเนี่ยมันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อือฮึ
เพราะกฎหมายกำหนดถ้าเป็นรัฐมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยการครอบครองทรัพย์สินหุ้นเนี่ยมีพรบจัดการหุ้น
ครับ
นะของรัฐมนตรีอยู่นะครับต้องถือครองไม่เกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับซึ่ง
เพราะท่านมากำกับควบคุมดูแลหน่วยงานรัฐเนี่ยเดี๋ยวท่านจะไปเอื้อผลประโยชน์ให้แก่หุ้นบางตัวหรือธุรกิจบางอย่างครับ
ครับ อา เป็นไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของทาง ปปชเองโดยตรงเลย
ปปช ที่จะดำเนินการถูกต้องครับ
ครับ ถ้าเกิดไม่มีการ อ่า ยื่นเอกสารหรือจงใจที่จะปกปิด
ครับ
ข้อมูลนะครับเรามีวิธีการในการดำเนินการยังไงครับท่าน
ครับ เราก็จะมีหนังสือแจ้งเตือนเขาไปก่อนเพราะกฎหมายบอกให้แจ้งเตือนเขานะ
อือฮึ อา
ก็จะหลงลืมหรืออาจจะไม่รู้กฎหมายแต่ไม่รู้กฎหมายคงไม่น่าแล้วนะเพราะผมคิดว่าเราก็มีการชี้แจงทุกคนน่าจะรู้เลยแหละโดยเฉพาะนักการเมืองที่เป็นผู้จะไปกำหนดนโยบายประเทศบอกไม่รู้กฎหมายแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้างั้นท่านมาสมัครเป็นนักการเมืองทำไม
ครับ ครับ
จะมาออกกฎหมายเพราะกฎหมายบางตัวที่กระทบว่าท่านต้องดีแคร์ท่านต้องรู้ในการกำกับว่าท่านต้องตรวจสอบอะไรบ้างท่านมีสิทธิผลประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยท่านจำเป็นต้องรู้นะครับนะนี่คือนักการเมืองที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้เตือนก่อนถ้าเตือนแล้วยังไม่สนใจเพิกเฉยเราแจ้งข้อหา
อืม อือฮึ ครับ อ่ะขั้นแรกคือเตือน อือฮึ
ว่าหนึ่งท่านละเลยหรือจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตนเองผ
อื ม ครับ
ู้สมรสและบุตรที่ยังไม่รู้นิติภาวะให้ท่านชี้แจงเข้ามาก่อนท่านอาจจะมีเหตุผลผมอยู่ต่างประเทศหรือผมไปนู่นไปนี่หรือผมป่วยไม่สบายไม่สามารถยื่นได้ก็ว่ากันไปเราจะดูแต่ถ้าเหตุผลมารับฟังไม่ได้
อือฮึ ครับ
แล้วก็ยื่นคำร้องไปยังศาลนะครับ
อ่ะยื่นคำร้อง
ให้ศาลตัดสิน
ศาลตัดสิน
ครับผม
อัตราโทษ ที่จะได้รับสำหรับการที่เราไม่ยื่นทรัพย์สินหรือไม่ดีแคลร์
ครับ
หนี้สินทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเป็นยังไงครับท่าน
ครับ มันก็จะมีนี่ว่ากรณีการจงใจมันมีบทกำหนดโทษไว้อยู่ถ้าศาลตัดสินอันนี้เป็นดุลพินิจของศาลนะเพราะระวางโทษมันจำคุกไม่เกินน่าจะหกเดือนหรือปรับไม่เกิน
อือฮึ
สามหมื่น บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือ
อือฮึ
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยผมจำไม่ไม่ผิดเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่เขาจะต้องได้รับคือว่า
ครับ
หนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพ
อืม
ถูกตัดสิทธิ์การจะไปลงคะแนนเสียง หรือไปสมัครรับเลือกตั้ง
อือฮึ
ภายในเวลาสิบปี
อืม ครับ
อ่า ถูกตัดสิทธิ์อย่างนั้นเลยครับ
ก็คืออาจจะไม่เป็นนักการเมืองอีกเลยถ้าเกิดท่านไม่ยื่นทรัพย์สิน
ถูกต้อง หมดอาชีพไปเลยนักการเมือง
โอ้โหขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อ่า ครับผมครับ
เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการกำกับดูแลของทางปปชเองครับที่ผ่านมาเนี่ยมีมีเรื่องที่เป็นประเด็นแล้วก็มีเคสไหนที่ท่านทำผ่านมาแล้วบ้างไหมครับ
กรณีการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีกรณีที่ว่าไปปกปิด
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่าง มีการซุกหุ้นแบบเราก็ไม่เคยดำเนินคดีกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับว่ามีการซุกหุ้นเป็นหุ้นตัวเองแต่ยังก็ไม่ยอมปล่อยนะยังไปบริหารจัดการแต่ให้ผู้อื่นหรือโนมินีถือครองอยู่
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็มีมีเยอะมากนะครับ
อืม
กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า บัญชีที่มีการเคลื่อนไหว
ครับ
ท่านไม่ยื่นให้ครบถ้วน สอบถามท่านท่านก็ไม่นั่นหรือไม่สามารถพิสูจน์ได้ถึงรายได้หรือที่มาของทรัพย์สิน
อือฮึ
นะครับเราไปตรวจสอบพบว่ามันมีทรัพย์สินมากกว่านั้น แต่ท่านไม่ยื่นมา
อืม
อันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็มีหลายเคสแต่วันนี้เคสกรณีการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยเข้าใจว่ามีคดีสู่ศาลน้อยลง
อื
เดิมนะต่อปีประมาณ
ม
สี่ห้าร้อย คดี
อือฮึ
ปีนี้ลดลงมาผมคิดว่าไม่ถึงห้าสิบคดีด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ
อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คดีในเรื่องนี้ลดน้อยลงครับท่าน
เพราะกฎหมายไปเขียนว่า ต้องไปถึงว่าวินิจฉัยว่าเขามีเจตนาจงใจจะซุกซ่อนหรือปกปิดทรัพย์สินหรือไม่
อ๋อ
บางคนลืม
ครับ
นะครับบางคนไม่ได้ตั้งใจพอรู้ก็รีบมายื่น
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือบางทีคนรู้กฎหมายแล้ว
อืม ครับ
ทำได้แนบเนียนหลบซ่อนได้แนบเนียนจนกระทั่งเราไม่สามารถจับผิดได้ไม่เหมือนกฎหมายใหม่ๆคนไม่ค่อยแคร์ไม่ตระหนักถึงโทษ
อา อือฮึ
แต่พอโดนตัดสินปุ๊บคราวนี้เริ่มกลัว
อือฮึ
นะครับคราวนี้พอกลัวเสร็จก็ละเอียดขึ้น
อื
ในการจะยื่นบัญชีต่างๆมีการซุกซ่อนเนี่ยแนบเนียนขึ้นมีการปกปิดได้ดีขึ้น
ม ครับ อือฮึ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อาจจะต้องไปดูในสาระสำคัญและวิเคราะห์และไปปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้มัน
อืม
ทันสมัยขึ้นเอาผิดกับ
อืม
บุคคลเหล่านี้ได้
ครับ
ครับ
สมมุติว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเอ๊ยเป็นนักการเมือง แล้วก็มีพระสมเด็จอยู่แต่ผมไม่ได้แจ้ง
ครับ ครับ
ผมเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีเลย
อ่า
แล้วทางปปชจะรู้ได้ไงว่าผมมีพระเครื่อง
ปปชไม่รู้
ครับ
นะครับเว้นแต่ มีคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบท่าน
อ๋อ
หรืออาจจะมีคนภายในที่รู้ว่าท่านเคย ซื้อสมเด็จองค์นี้มาเก็บรักษาไว้ก็มาพูดอ้าว
ครับ
ทำไมในบัญชีท่านไม่มีพระองค์นี้
อือฮึ
เขาที่แล้วเนี่ยไอ้คนนี้มันขายให้ท่านไปนะท่านมานั่งคุยอยู่เลยนี่มีพระสมเด็จองค์ละสิบล้านยี่สิบล้านเราก็ต้องลงไปตรวจสอบ
เออครับ อื
ตรวจสอบว่าคนขายใคร
ม ครับ
และองค์ไหนที่ขายมาและปัจจุบันเนี่ยที่ท่านซื้อไปจ่ายเงินเนี่ยไปยังไงและพระองค์นี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อือฮึ ครับ
นะครับ มันก็ต้องมีที่มาที่ไปเขาเรียกว่าการชี้ช่องเบาะแสอย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่า
อ๋อ
นะครับประชาชนเองหรือบุคคลที่รู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นพยานสำคัญที่สุดที่ปปช.ต้องการ
ครับ
ปปช.ไม่สามารถทำงานได้หรอกครับเพราะบ้านเขาอยู่ที่นู่นปปช.ไม่ได้อยู่บ้านเขา
อืมครับ
หรือปปช.ไม่รู้หรอกครับเขาเรียกรับเงินกันอยู่ใต้โต๊ะนะเหตุมันเกิดที่ไหนก็ไม่รู้แต่มาร้องที่ปปช.ที่ส่วนกลางอย่างเงี้ย
อือฮึ
ปปช.ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ จำเป็นต้องอาศัยพยานหลักฐานหรือผู้ชี้ช่องเบาะแสทั้งนั้นนะครับ
อื
นะครับท่านอย่าไปไว้ใจว่าท่านมีคนรักเขาจะไม่แจ้งข้อมูลมา
ม ครับ
นะครับวันดีคืนดีมันอาจจะมีการ หักหลังกันก็ได้
อือฮึ
นะครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องของท่าน
ครับ
สิ่งที่ปปชคือปปชได้ข้อมูลปปชก็มีหน้าที่ต้องไต่สวนหรือหาความจริงให้ได้ว่ามันใช่หรือไม่อย่างไรครับ
อืม หลังจากที่ได้รับเรื่องมาเราก็มีกระบวนการที่จะพิสูจน์ทราบ
ถูกต้องครับ
ลงไปตรวจสอบไปดูข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงทั้งในเรื่องของพระสมเด็จ
ลองไปตรวจสอบครับ ใช่ครับ
อ่าแหวนนาฬิกาอะไรต่างๆที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ครับ ครับ ถูกต้อง
เราก็มีอำนาจในการที่จะตรวจค้นด้วย
ครับ เราก็จะแบ่งระดับการตรวจว่าเป็นเรื่องการตรวจปกติตรวจปกติก็คือไม่มีพิรุธยื่นบัญชีมายังไม่มีข้อสังเกตที่เป็นพิรุธ
อือฮึ ครับ อือฮึ
รายได้ภาษีโอเคเจือสมกัน อันนี้ก็อาจจะตรวจแบบ
อืม
เอ่อไม่ใช่ตรวจแบบเข้าๆหรืออะไรตรวจแบบความถูกต้องความเป็นจริงจบไป นะครับ
อืม
แต่ถ้าไปดูแล้วเอ๊ะ ภาษีปีละไม่กี่บาททำไมทรัพย์สินมีเยอะเหลือเกิน
อือฮึ
หลีกเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
อืม
คราวนี้อาจจะต้องส่งต่อกรมสรรพากรไปให้ช่วยประเมินทรัพย์สินหน่อยว่าไอ้ที่เขายื่นมามีรายได้เท่านี้มาถูกต้องไหมคุณไปเรียกเก็บภาษีเขาใหม่ดีกว่าไหมหรือไปตรวจสอบดูที่เขามีบริษัทเขามีร้านนู่นร้านนี่เนี่ยแต่ทำไมภาษีเนี่ยถึงไม่เสียให้แก่รัฐ
อือฮึ ครับ อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่าการบูรณาการร่วมกัน
อืม
นะครับ ผู้ใดครอบครองที่ดินที่ไม่ชอบไม่ถูกกฎหมายก็ส่งไปยังหน่วยงานกรมที่ดินไปตรวจสอบที่
อือฮึ
เอกสารถูกต้องชอบไหมเนี่ยมันเป็นที่ดินป่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะมีการตรวจสอบแบบปกติ
ครับ ครับ
ตรวจสอบเพื่อยืนยันยืนยันก็คือว่ายืนยันว่าทรัพย์สินของท่านเป็นของท่านจริงๆนะ
อือฮึ
มีมูลค่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้อันนี้ยืนยันลงไปอีกนะครับแล้วก็มีแบบเชิงลึก
อืม
เชิงลึกแบบเจาะลงไปในรายละเอียดเลยตั้งแต่ท่านเริ่มเปิดบัญชีมาเลย
อะฮะ โอ้โฮ
ท่านมีรายได้มาจากที่ไหนอย่างไรเจาะลงไปเยอะเลย
คือย้อนหลังกลับไปได้อีกเรื่อยเลยเหรอครับ
ย้อนหลังกลับไปเลยครับผมครับอาจจะมีการย้อนหลังกลับไปดูว่าที่มาที่ไปเลยของทรัพย์สินนั้นเป็นยังไงได้มายังไงเพราะมันจะอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆด้วย
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเชิงลึกสามารถมีอำนาจที่จะตรวจสอบรวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องก็ได้
อือฮึอื้อฮือทางนี้ก็เป็นในเรื่องของทั้งอ่าในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆด้วยทั้งเรื่องของสรรพากรเรื่องของที่ดินใช่ไหมครับท่าน
ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
อือฮึเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ เอ่อมีปัญหาในเรื่องนี้ลดน้อยลง
ครับ
ประชาชนก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่แจ้งเบาะแสได้มากขึ้น
แจ้งเบาะแสถ้ารู้เห็นนะครับนี่สำคัญมากนะครับ
อือฮึ
ก็อยากจะฝากถึงทางประชาชนนะครับ ผมว่า ท่านรู้ท่านทราบอะไรมา และท่านเห็นว่าเวลาเราประกาศเปิดเผยบัญชี ถ้าท่านเข้าไปดูหรือสื่อมวลชนลงอ่ะนะครับ
อือฮึ
ถ้าท่านเป็นผู้ที่ใกล้ชิด หรือเป็นผู้เกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย อาจจะมองบัญชีนี้เอ๊ะ ผมเห็นเนี่ยมีใช้รถอยู่สามคันทำไมยื่นบัญชีมาคันเดียว
อือฮึ
ถ้าท่านอยู่ใกล้ชิดถ่ายรูปให้ผมหน่อย นะครับ เอ๊ะมีบ้านอยู่สามหลังนะ เห็นไปบ้านภรรยาคนนู้นคนนี้มีภรรยาทั้งสามสี่คนทำไมโชว์บอกมีภรรยาอยู่คนเดียวคำว่าภรรยาในที่นี้มันหมายถึงคู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนกันด้วยครับ
อืม
หรือบุคคลที่อยู่กินฉันสามีภรรยากันเฉยๆเนี่ย แต่สังคมรู้อะ
อือฮึ
ถ้าท่านรู้ก็แสดงว่าสังคมรู้เหมือนกัน
อืม
นะครับ แต่ปรากฏว่าอ้าวทำไมมายื่นมาคนเดียว
ครับ
ท่านอาจจะส่งมามันมีอีกรายนะ ภรรยาเขาเนี่ย หรือสามีเขาอีกคนนึงอยู่อีกบ้านหนึ่งปปชก็จะลงไปตรวจสอบ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับ
ซึ่งรวมถึงภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนด้วย
ถูกต้องครับคำว่าคู่สมรสตามกฎหมายปปชเนี่ยเป็นไปตามประกาศปปชคือหนึ่งแต่งงานอยู่กินกันตามประเพณีของแต่ละศาสนา
อือฮึครับ
แต่ไม่จดทะเบียน นะ
อือฮึ
ไม่จัดงานประเพณีก็จริงอะแต่เชิดหน้าชูตาเป็นคู่สมรสเพื่อนฝูงมันรู้จักหมด
อือฮึ ครับ
ประกอบธุรกิจร่วมกันอาศัยอยู่ร่วมกันในระดับพฤติการที่เป็นสามีภรรยากัน
อืม อืมโอ้ยนี่เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะผมคิดว่าเฉพาะภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
นะครับ ครับ ครับ ไม่ใช่ครับ
ก็จะมีการตรวจสอบทรัพย์สิน
ครับ
รวมถึงลูกด้วยไหมครับที่กับภรรยาที่ไม่ได้จด
รวม รวมถึงลูก ถูกต้องครับ ก็ถือเป็นบุตร ถ้าเขารับรองก็เป็นบุตรของเขา
อืม อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องยื่นด้วย
โอ
บุตรนะ
้
อันนี้เราก็ต้องไปพิสูจน์ว่าเออเป็นลูกเขาจริงหรือเปล่ายังไงไหมก็เป็นภาระปปชพอสมควร เขาบอกว่าไอ้ปปชเนี่ยจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขา และการเปิดเผยบัญชีเนี่ยทำให้ครอบครัวเขาสังคมเกิดการแตกแยกนะ
ครับ
เพราะก็จะรู้เลยว่าตกลงคุณมีสามบ้านนะไอ้จะไม่ยื่นก็กลัวผิด
อ้าว
ไอ้ยื่นก็กลัวตาย
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันของสังคมนะครับอ่า
แหมเพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องมีความโปร่งใสระดับหนึ่งเลย
ครับ ต้องมีความโปร่งใสนะคิดให้ดีๆก่อนนะครับ
ก่อนที่จะลง
ก่อนที่มาลง แต่วันนี้เองกฎหมายก็อาจจะเป็น มันก็เป็นดาบสองคม
ครับ
คือคนที่เขาดีๆอ่ะมีความรู้ความสามารถพอเขาเห็นกฎหมายว่ามันเคร่งครัดกันมาตรวจสอบกันละเอียดจริงไม่อยากมาเล่นการเมืองแล้ว
อือฮึ
ไอ้เนี่ยทำให้ประเทศไทยขาดผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีๆ
อือฮึ
นะครับเพราะคนที่เขาดีๆเขารวยอยู่แล้วอะไรแล้วเขาบอกมาเล่นทำไมอ่ะมาเล่นก็ถูกคลี่เลย
ครับ
ดีไม่ดีผิดกฎหมายติดคุกอีก
ครับ
นะฮะ อันนี้ทำให้คนไทยเองเนี่ยนะครับหรือประเทศไทยเราขาดกำลังสำคัญ
อืม
มันเหมือนดาบสองคมจริงๆครับ
ครับก็อาจจะเป็นกฎระเบียบสำหรับ ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาอาจจะกลัวในการที่ต้อง
ใช่ครับ ถูกดีแคร์ถูกตัวทรัพย์สินใช่
ยื่นทรัพย์สินต่างๆนานา รวมถึงภรรยา
ภรรยาด้วย
ภรรยาน้อยหรือแล้วแต่ในสังคม
ภรรยาน้อย ครับ
นะครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงประชาชน
ครับ
รวมถึงผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองในเรื่องของการยื่นทรัพย์สินและการ
ครับ ครับ
ยื่นหนี้สินต่างๆครับท่าน
ครับ ผมคิดว่าวันนี้ทางด้านคนที่จะมาเล่นการเมืองก็ ตระหนักดีนะครับผมเกี่ยวเรื่องกฎหมายนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่มีการดีแคร์ท่านเองว่าท่านเข้ามาในเป็นเจ้าที่รัฐเนี่ยเข้ามาตัวเปล่าไหม มีทรัพย์สินอะไรติดมาบ้าง นะครับ กฎหมายเมื่อท่านเข้ามาแล้วยังมีการกำกับติดตามท่านอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น ตอนเข้า หรือหลังจากที่ท่านพ้นจากการเป็นที่รัฐไปแล้วเช่นมีการทำเป็นคอนฟลิกต์กันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะพ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ยุบสภาถ้าท่านพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีคลังไปแล้วเนี่ย จะไปประกอบอาชีพอะไร
อืม
ภายในสองปีที่มีลักษณะเป็นการคอนฟลิกต์กับในตำแหน่งที่ท่านเคยดำรงตำแหน่งอยู่ไม่ได้ เช่นกระทรวงการคลังเคยกำกับดูแลแบงก์
อืม
วันนี้ถ้าท่านจะกลับไปเป็นนายแบงก์ มันอาจจะต้องมีประเด็นแล้วว่าคอนฟลิกต์กันไหมภายในสองปีหลังจากที่ท่านพ้นไป
อืม อืม
นะครับวันนี้หลายคนมาบอกอ่าถ้าผมพ้นจากการเป็นนักการเมืองในตำแหน่งนี้แล้วผมประกอบอาชีพอะไรแทบไม่ได้เลย
อืม
นะมีปัญหาทันที
ครับ
อ่าอันนี้ทำให้คนกลัวแหละครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นท่านต้องทราบก่อนในข้อกฎหมายก่อนจะเข้ามาถือว่าเมื่อทราบและยินยอมเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานองค์กรตามรัฐธรรมนูญเช่นกกตปปชผู้ตรวจการแผ่นดินแม้กระทั่งคตงคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
นะครับ
อืมโอ้โหวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับในเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนิวัฒชัยเกษมมงคลเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีครับ
ผู้ชมครับประชาชนอย่างเราๆนั้นก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเบาะแส และตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดเบอร์โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า สายด่วนปปช อย่าลืมนะครับมาสร้างสรรค์สังคมให้ดีและโปร่งใสไปพร้อมๆกับเรา สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันแล้วครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ